แล้วรถผมไปตกตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเราวิ่งมาเราขับรถทางโน้น
อ่าครับ
แล้วก็มานี่
ก็เหมือนมันฉลับอะไรสักอย่างอ่ะพี่ปึ๊บ รถผมแค่ตรงนี้เลย
พุ่งไปทางอาชีเลยไปชี้ไปชี้ตรงไหนตรงไหน
แล้วความรู้สึกอ่ะ ก็คือฝั่งซ้ายรถอ่ะไอ้ค่าน้ำมันตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยเนี่ยรถผมชนตรงนี้
ตรงชี้ได้ตรงไหนอ่ะ
มีค่าน้ำมันตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ผมคิดว่าชนนี่
ตรงนี้เหรอ
ผมคิดว่าชนนี่ เนี่ยเนี่ยผมคิดว่ารถผมชนนี่เมื่อเช้านี้ว่าค่าน้ำมันอยู่อย่างนี้แต่รถผมแข่งแล้ว ไปแล้วมาผมนี่แล้วทีนี้ผมตั้งลำผมไปแล้วผมก็จอดรถผมตกไปอย่างนี้ เกียร์มันค้างเมื่อเช้าเนี่ย พอผมตั้งสติได้แล้วเกียร์มันค้าง รถถอยหลังเอง
อ่าอ่า
ตูดอ่ะน่าจะชนตรงนั้น
ไปดูไปชี้เลยตรงไหน
เนี่ยเสาเนี่ยถึงนี่แล้วก็เข้าน้ำมันตรงนี้เลย ที่รอยดึงรถของเมื่อเช้า
อ่า แล้วดึงมันดึงไว้ดึงมันอยู่ตรงนี้ชนกับอะไร
ใช่ครับ แล้วรถผมแคลงลงไปตรงเนี้ย เขามันติดอะไรไม่รู้แล้วเขาช่วยมาลากขึ้นเช้า
รถมาลากขึ้น
ใช่
แล้วรถรถของใคร
ไม่รู้พี่รถข้างในซอยนี้แหละ
อ่ารถใน
จะเป็นรถของโกดัง
รถในซอยนี้แล้วก็ยังไงต่อเราหลังจากต่อนี้ปุ๊บ
ใช่แต่ผมว่ารถผมเสียหลักตรงนู้น
อ่าเสร็จทางโน้น
แล้วผมถอยหลังมาไม่ใช่ผมตั้งใจถอยหรอกผมตั้งสติผมก็จะเดินหน้านี่แหละเกียร์มันค้าง
อ่า
ผมจำได้คร่าวๆคือพูดง่ายผมหลับในอ่ะ
โอเคแล้วก็ ขับรถกลับบ้าน
ใช่ผมขับกลับบ้าน
ขับเองกับมือเลย
ขับเองกับมือเลย
โอเค ยืนยันนะ
ยืนยันครับเนี่ยรอยล้อผมยังมีรอยดึงก็ยังมีเลยเมื่อเช้า
โอเค ยืนยันนะ
แต่มันมืดสลัวสลัวแล้วเมื่อเช้าอ่ะ